สวัสดีครับผมประเสริฐพงษ์สถาพร วันนี้ขอนำพระสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับเชิญชมนะครับ เนื้อสีงาช้างครับ องค์พระสง่าผ่าเผยนะครับ เอ่อ เอ่อเสียนบัวตูมนะครับพระเกศเรียวยาวงดงามมากเลยนะครับ เส้นซุ้ม เอ่อขึ้นมาสูงสุดแล้วก็โค้งลงมาชน ใกล้เคียงแขนองค์พระท่านนะครับ ซึ่งเป็นองค์พระที่ล่ำสัน เหมาะสมกับ คนที่มีบารมีครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ชมนะครับ ครับชมเนื้อนะครับ ว่างดงามขนาดไหนนะครับ พระเกศของท่าน ลักก็เป็นลักเก่า ซึ่งมีความแห้งก็หลุดล่อนไปและยุ่ยไปตามธรรมชาติ และ แรมร้อยกว่าปีนี่นะฮะ มันต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวดูทั่วๆองค์นะครับ นะครับเอ่อเส้นซุ้มแตกเป็นป้องอ้อย ซึ่งเป็นลักษณะของสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ครับ เป็นป้องอ้อยทั่วองค์เลยนะครับ องค์พระท่านก็มีเป็น หินเทา นะครับ พระเกศ เสียงงดงามนะครับเดี๋ยวเชิญชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็มีอันนี้เป็น ลักษณะเป็นหินเทานะฮะแล้วก็รอย รอยปี บางๆ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ น่าขยายทั่ว ด้านหลังนะครับ สังเกตดูนะฮะ เขาจะ ด้านข้างๆเนี่ยเขาจะ มนไปโดยธรรมชาตินะครับ มันจะไม่มีความคมเลยนะครับ นะครับ รอยปีแห้งเป็นธรรมชาติ ตลอด ทั้งองค์พระนะครับ เดี๋ยวเชิญชม ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างขององค์พระนะครับ เม็ดผงพุทธคุณของท่านนะครับ ความยุบตัว หลุดล่อน หรือ ความ แตกระแหง ครับงดงามมากเลยนะครับ เชิญศึกษาเลยนะครับค่อยๆศึกษาไปทุกท่านเนี่ย ก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมเชื่อเลยครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งขององค์พระนะครับ ครับ สังเกตครับร้อยกว่าปี ลักต้องแห้งต้องยุ่ยสลายนะครับ บางครั้งที่ว่าร่อนแค่ร่อนอย่างเดียว มัน อาจจะ ไม่ถึงยุคก็ได้นะครับ การศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนี่นะครับไม่ใช่ท่องจำนะครับมันก็เหมือนท่องจำนะครับ อันนี้ทั่วองค์พระนะครับบาง บาง จะเรียกว่าเป็นครูนะฮะ ต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดเทาอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งทุกคนก็ดูออกแล้วครับว่า มันเป็น มันอยู่ในองค์พระ นะฮะไอ้ความเก่านี่ฮะแล้วกับเนื้อหา มันสำคัญที่สุด เออผมเองก็ ไม่เก่งเรื่องการพูดนะครับ ได้แต่มีของเก่าๆให้ชมนะครับ ท่านใดต้องการชมพระ องค์สวยงามของผมมีหลายองค์นะครับ เอ่อเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง มาโทรมาถามหาผมนะครับแล้วผมยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับ อย่าลืมกด เอ่อ แชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ